สวัสดีครับ เพจ3117 BIM นะครับ ทีนี้เดี๋ยวในส่วนนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการ คิดคำนวณปริมาณไม้แบบนะครับ หลังจากที่เราแยกในส่วนของงาน คานนะครับ งานคานแล้วก็งานตัวโครงหลังคาออกจากกัน ในส่วนนี้เราก็จะมาคิดเฉพาะในส่วนของงานไม้แบบที่เกิดกับคานนะครับ ซึ่งในส่วนของเสาเนี่ยมันก็คือใช้ concept เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะขอพูดในส่วนของ ตัวคานแล้วกันนะครับ เดี๋ยวตัวเสาก็อาจจะไปประยุกต์ใช้กันเอง โอเคครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ fill นะครับ fill เนี่ยในส่วนที่มันเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยก็คือ beam B กับ beam S นะครับ เพราะว่าในส่วนนี้ใน fill เนี่ยมันจะไม่มีให้เราเลือก เพราะฉะนั้นเราต้องไปสร้าง fill beam H กับตัว beam B นะครับในส่วนของ Family เข้ามา เพื่อจะเอาในส่วนนี้มา คูณ 4 ด้านนะครับ ก็คือ เสามันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสมันก็ง่ายหน่อยก็คือเอา b คูณ 2 คูณ 2 อีกทีนะครับเพราะ 2 ด้าน 4 ด้านนะครับ แล้วก็อันนี้อาจจะเป็นต้อง b บวก s แล้วก็คูณ 2 นะครับ อันนู้นก็ต้องเป็นตัว b คูณ4แล้วก็4ด้านอะไรเงี้ยถ้าเป็นจัตุรัส แต่ในกรณีที่เป็นผืนผ้าเนี่ยเราต้องมีกับ b b กับ h โอเค วิธีการสร้างนะครับ ก็เดี๋ยวขอ แนะนำวิธีการสร้างตัว b กับ h ก่อนว่าสร้างยังไงนะครับ ส่วนอื่นที่เราคุยกันมาในส่วนของอันนี้นะครับ ที่เราต้องมีเนี่ยทีนี้ผมขอไปสร้างตัวคานให้ดูก่อน สิ่งที่เราอยากต้องการมาในส่วนของ fill เนี่ยต้องการเพิ่มเข้ามาก็คือ beam B กับ beam H นะครับ ก็เดี๋ยวผมขอสร้างเปิด template มาใหม่นะครับ template มาอันนึงแล้วก็จะขอสร้างเสาขึ้นไป เสาที่เป็น template ใหม่เนี่ย เสาที่เป็นเข้ามาเนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะครับ ก็วางเสาแล้วก็ให้มันอยู่ที่ชั้นสอง ก็ structure นะครับคอลัมน์ โอเคเลือกเป็น20นะครับ1ต้น2ต้น3ต้น4ต้น5ต้น6ต้นนะครับใส่ไปก่อน แล้วก็ขอแก้ขนาดมันนิดนึง เป็น20 30เป็น30 45เท่าที่ ตัว template มีมาให้นะ เพื่อจะหลักๆคือจะให้มาดูว่าวิธีการ ถอดปริมาณงานไม้แบบเป็นยังไง โอเคครับก็ได้สามารถดูใน 3D ต้องกดใหม่นะ นี่ครับประมาณนี้ โอเคครับทีนี้ในส่วนแรกเลยเนี่ย เราต้องเลือก Family มาตัวหนึ่งแล้วก็ไปตรง Edit Family นะครับ มันจะมาหน้านี้แล้วก็ไปในส่วนของ Family Type นะครับเลือก Family Type เนี่ยแม้ตอนนี้เราจะต้องสร้างตัวในส่วนของ Identity Data นะครับของตัว Parameter นี้ขึ้นมาใหม่ครับก็มาในส่วนของอันนี้นะครับ แล้วก็ไปตรง แชร์ตรงนี้นะครับแล้วก็ select edit นะ edit เสร็จแล้วเนี่ยบังเอิญว่ามันมีอยู่แล้วแต่ว่าเราจะไปมองมันมีแล้วกัน ผมไปเลือก create นะครับ ก็ตั้งชื่อใหม่ว่าเป็น beam sample นะครับ วิธีการสร้างในส่วนที่ยังไม่มี save นะครับเราก็ เรามาเนี่ย ทีสร้างทีเดียวแล้วมันสามารถไปใช้ได้เลยนะครับก็ beam sample โอเคแล้วก็ new นะครับสร้างกรุ๊ปให้มันก็คือ เป็น beam sample เหมือนกัน โอเคครับ เป็น beam sample แล้วก็กด new ตรงนี้เราต้องการให้เป็น which ก็คือต้องการตัว b นะครับ which b โอเค แล้วก็ new อีกทีหนึ่งเราต้องการ high แล้วก็พิมพ์ว่า b เฮ้ย h h คือจะเลือก h โอเค ได้สองตัวแล้วก็ กดโอเคนะครับ นี่ก็โอเคไป โอเคครับก็ ในส่วนนี้เราก็ เลือกอย่างนี้นะครับแล้วก็มาส่วนของ share parameter แล้วก็ select นะครับที่เราสร้างไว้เอา which b ก่อนนะครับโอเค ครับแล้วก็ เสร็จแล้วเราก็โอเคไปทีนี้ดูตรงนี้นิดนึงครับเลือกในส่วนของ other นะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมาอยู่ในหมวดของ dimension ก็คือมันอยู่ใน identity data โอเคนะครับก็มาแล้วอยู่ใน other นะครับ ตั้งหมวดใหม่แล้วก็อีกอันนึง ก็ไปที่เดิมแล้วก็เลือกแชร์เลือก select เมื่อกี้ B นะครับ รอบนี้เลือก high โอเค นะครับแล้วก็เลือก other เหมือนกันก็โอเคนะครับ ก็ได้2อันละทีนี้เราตั้งค่าตรงนี้ ให้เท่ากับ B อันนี้เท่ากับ H แล้วก็อันนี้เท่ากับ B apply โอเค นะครับทีนี้เราไปดูในส่วนของ อันนี้เราก็อัปโหลดนะครับ upload to project ตัวใหม่นะโปรเจกต์หนึ่งที่เราสร้างขึ้นมาโอเค แล้วก็ overwrite ไป นะครับทีนี้ลองไปดูในส่วนของ เลือกเสามาต้นหนึ่งลองดูไทยนะ มันจะไม่โชว์เพราะว่ามันจะโชว์ในตัวของพารามิเตอร์แต่ว่าถ้าเราไปซอสในตัวของ schedule สร้าง schedule ใหม่ นะครับ เลือกในส่วนของ structure column โอเคนะครับสิ่งที่เราจะเห็นเพิ่มเข้ามาก็คือ beam A B นี่นะ which B นะครับแทรกเข้ามา แล้วก็อีกอันนึงก็คือ โอเคหา h นะครับแทรกเข้ามา แล้วก็ต้องการตัว length นะครับ length ก็คือ length ของ ตัวเสา หาแป๊บนึง volume weight L โอเคเจอแล้ว เพราะงั้นเสามันก็มีอยู่แค่3ตัวนะครับ3ตัวนี้เราก็โอเค เราได้ตารางมาก็คือ กว้างคูณยาวคูณสูงส่วนที่เราต้องการสร้างก็คือตัวของปริมาตรไม้แบบ ก็มาตรง fill ใหม่อีกทีหนึ่งแล้วก็มาตรงฟังก์ชันนะครับเขียนว่า ไม้แบบแล้วกัน ไม้แบบเสา นะครับ แล้วก็เลือก common เลือกเป็น area นะครับ แล้วก็ใช้ตัว width โอเค บวก height โอเคนะครับใส่วงเล็บปิด ครับ แล้วก็คูณด้วย2คูณด้วย height ก็คือ length โอเค เสร็จนะครับกดโอเค กดโอเคนะครับได้มาแล้ว ที่เหลือก็ไปตรง format ก็ปรับตัวไม้แบบเสาให้มันเป็น calculate filter sort เอาเฉพาะตัวไม้แบบ โอเคครับเดี๋ยวเมื่อกี้ ไปที่ filter sort อีกทีหนึ่งเอา filter ออก Footer แต่ว่าเลือกเป็น แค่เขา total โอเคครับ ก็ จะมีในส่วนของ ไม้แบบซ้ำนะครับ เมื่อกี้เราไม่ได้ grand total ขอซอสอีกทีนึง grand total ไม่ได้กด grand total ตรงนี้ โอเคนะครับ ไปที่ฟิลเตอร์อีกทีหนึ่งซอส เอา footer นี้ออกแล้วกัน มันเยอะครับ ก็จะได้เป็นไม้แบบ 44 ตารางเมตร สำหรับเสาพวกนี้นะครับ ไปที่ อันนี้ก็ ขอ cancel ไปก่อนเพราะว่าเสา 3D นะเราจะ save เก็บก็ได้นะ จะได้เอาไปใช้ประโยชน์ต่อ อ่ะมาในส่วนของนี้ขอ copy เลยนะครับ copy ไปอีก เพื่อให้เห็นว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น โอเค มาเยอะๆครับ แล้วก็มาดูตรง schedule นะครับ ก็เป็น 220 ตรงหัวข้อนี้ก็แก้ชื่อได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ในส่วนที่ ทำไว้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ ครับ ก็คิดว่าพอมีประโยชน์ครับ ขอบคุณครับ